ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายรายการกับช่วง Open Box นะครับที่วันนี้เนี่ยก๊อฟและผมจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ IT ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับผมนี่เลยครับบก.
โอ้โหจัดเต็มเลยวันนี้
อันนี้นะครับก็คือทุกท่านจะเห็นว่าโดยส่วนมากเราไปเจออย่างนี้ก็จะว่าเป็น PC ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง
PC ไม่ใช่
HP Workstation
Workstation
รุ่น Z นะครับ230 นะครับคำว่า Workstation คืออะไร
ครับ
คือเครื่องคอมที่เน้น graphic design พวกออกแบบงาน 3D นะครับ
อืม
เราไปดูกันดีกว่าว่าสเปคเขาแตกต่างกันยังไงกับ PC ทั่วไปครับ จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วบก.ได้เห็นใช่ไหมครับก็เมื่อกี้ในเรื่องของกราฟิกที่แตกต่างเลยชัดเจนก็คือเราจะเห็นด้วยทั่วไปเนี่ยจะเห็น
ครับ
NVIDIA อะไรครับ GeForce ถูกไหม
GeForce
แต่รุ่นนี้จะใช้ NVIDIA Quadro
อือหือ
ตัว Quadro เนี่ยมันจะแตกต่างตรงที่ว่าถูกออกแบบมาเพื่องานกราฟิก
ครับ
เราสังเกตง่ายๆครับถ้าดูในส่วน NVIDIA นะครับ
ครับ
โดยทั่วไปเราจะเห็นว่า NVIDIA อย่าง GeForce เนี่ยจะมี driver ขึ้นมาถูกไหม
อืม
นะครับโดยทั่วไปเนี่ยลองสังเกตได้ครับลองเข้าไปเปิดดูได้ จะเห็นว่าตัวนี้กราฟิกที่ให้มาเนี่ย
ครับผม
driver จะมีพวก driver ที่มันเป็นในส่วนของเกมกราฟิกซะมากกว่าในการเลือก benefit แต่ตัวนี้สามารถเลือกอะไรครับเลือกโปรไฟล์ของตัวเล่นกับซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์พวก
อืม
3D AutoCAD อย่างเงี้ยฮะมันจะมีอยู่ในนี้นะครับเพื่อให้ออกแบบเพื่อรองรับกับซอฟต์แวร์ต่างๆนั้นให้เหมาะสมด้วย
ครับ อือหือ
นะครับซึ่งตัวนี้เป็น NVIDIA Quadro 601 กิก
ครับ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตัว 601 กิกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ตัวล่างของตัว Quadro นะครับซึ่งเราก็ทดสอบบน Performance Test 8 แล้วครับบก.
ครับ
ได้คะแนนถึง 2,887 คะแนน
อืม
ซึ่งก็อยู่ในถึงสูงระดับ PC แล้วเลยครับต้องบอกว่าออกแบบเพื่องานกราฟิกโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าถามว่าเหมาะเกมไหมต้องบอกว่ามันยังไม่เหมาะนะครับเน้นเรื่องงานกราฟิกซะมากกว่า
ครับผม อ๋อ ฮะ
แต่จุดเด่นของตัวนี้นอกจาก performance แล้วอะไรบ้างครับต้องบอกว่ามีสำคัญก็คือการออกแบบดีไซน์เครื่องให้รองรับการอัปเกรดได้มากขึ้น
อือหือ
ตัวนี้ PC ทั่วไปเนี่ยบก.จะเห็นว่าการอัปเดตตัว Memory ได้เท่าไหร่ครับ
ครับก็ประมาณสัก4กิกมั้ง8กิก16กิก
ตัวนี้รองรับถึง 32 กิกครับ
อือหือ
ต้องบอกว่าภายในนั้นแตกต่างนะครับต้องบอกเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับให้ท่านผู้ชมขยับนะครับ
ครับ ขยับนะ โอเค
ให้ท่านผู้ชมได้ดูข้างในภายในวิธีการเปิดตัวนี้นะครับโดยส่วนมาก PC จะต้องใช้
ไข
แค่เลื่อนนี้ครับแล้วเปิด
ดึงสลัก
เข้ามาครับ ด้านในก็จะบอกเลยว่าตัวอุปกรณ์พวกนี้จะบอกเลยครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะครับว่าตัวนี้รองรับอะไรบ้างซึ่งอย่างที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าแรมเนี่ยรองรับถึง
อ๋อ ครับ
32 กิกนะครับซึ่งจะรองรับฮาร์ดดิสก์นะครับ4
อือหือ
เทราไบต์
ครับ
นะครับถึง3ลูกด้วยกัน
โอ้โห
รองรับกราฟิกการ์ดนะครับบก.ทั่วไปเนี่ย
ครับ
PC จะใส่กราฟิกการ์ดได้1ใบใช่ไหมครับตัวนี้สามารถใส่กราฟิกการ์ดได้2ใบ
ได้หนึ่งใบครับ โอ้โห
ก็เรียกว่ารองรับกราฟิกการ์ดได้เป็น dual graphic เลยแต่ว่า standard ตัวเครื่องนี้นะครับสามารถต่อมอนิเตอร์ได้ถึง4มอนิเตอร์อยู่แล้ว
ดูกราฟิกเลยนะครับ อือหือ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยการออกแบบข้างในเราจะเห็นว่าเสียงเนี่ยเงียบมาก
เงียบเงียบ
เพราะพัดลมเนี่ยถูกออกแบบมาโดยเฉพาะในการเขาเรียก variable ในการออกแบบให้ลมเนี่ยถูกระบายออกได้ดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ
นะครับผม
นี่คือตัว Workstation ที่ทำให้แตกต่างกับ PC ทั่วไปปกติ
ครับผม
นะครับ อีกอันนึงนะครับที่ฝากท่านผู้ชมนะครับคือความพิเศษของ Workstation เนี่ยยังไม่หมดตรงนี้
ยังไม่หมด
มีเยอะแยะมาก แต่เสน่ห์ของตัวนี้ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์ที่ตัวนี้ให้มานอกจากในเรื่องของซอฟต์แวร์
ฮะ
driver แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์เขาเรียกว่า HP Performance Advisor
ครับ
ตัวนี้ไว้ทำหน้าที่อะไร หน้าที่ก็คือการรู้เราโหลดโปรแกรมต่างๆไว้นะครับ
อ๋อ
ลงโปรแกรมอย่างเช่น AutoCAD Adobe นะครับ หรือโปรแกรมต่างๆ อย่าง SolidWorks นี้ฮะพอโหลดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์ในการเข้ามาช่วยในการดาวน์โหลด
ครับ
driver หรือการ match โปรแกรมให้ด้วย
อ๋อครับ
นะครับทำให้ปรับจูนเครื่องให้
ใช่เขาเลือกให้อัตโนมัติเลยเนาะ
ใช่ครับทำให้ง่ายต่อการใช้งาน นี่ก็คือส่วนหนึ่งของคำว่า Workstation นะครับทำให้ออกแบบมาแตกต่างกับ
อือหือ
PC ปกตินะครับ
ครับผมโหนี่ก๊อปไปเอามาจากไหนครับตัวเนี้ย
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับบริษัทดีกันคอมพิวเตอร์นะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาให้เราเปิดกล่องกัน
ครับ ได้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT นะครับมีแอปพลิเคชันรวมทั้งอุปกรณ์นวัตกรรมใหม่ๆเช่นนี้นะครับท่านใดมีข้อมูลอยากจะเสนอแนะนะครับสามารถดูได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้ได้เลยครับ
นะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ 3 ทุ่ม 45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ครับระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเรา 2 คนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ